รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอส กาแฟพร้อมดื่ม โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด เดินหน้าตั้งเป้าสู่การเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดกาแฟพร้อมดื่มพรีเมียมของไทย เปิดตัว BOSS CAFE สไตล์มินิมอลแห่งแรกใจกลางกรุงเทพ ณ ชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ มุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายคอกาแฟวัยทำงาน และคนรุ่นใหม่สาย cafe hopper เปิดตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่ล่าสุด รวมทั้งพรีเซนเตอร์คนแรก ชอนจินดาโชตตอกย้ำภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่วัยทำงานที่มีไลฟ์สไตล์และจับมือพันธมิตร7-Eleven เสิร์ฟเมนูอาหารเช้า combo set คู่กับกาแฟ Boss Coffee ทั้งในร้าน BOSS CAFE และ7-Eleven ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
การเปิดตัว Boss Cafe นะครับก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำแล้วกันคุณภาพเนาะแล้วก็ Image ของกาแฟ Boss จริงแล้วมีคุณภาพเท่ากับกาแฟในคาเฟ่เลยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเปิด BOSS CAFE ในวันนี้ครับเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาลองมาแวะนะครับเยี่ยมชมแล้วก็ชิมกาแฟเนาะแล้วก็เบเกอรี่ฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับ